ต้องมาปกป้อง ค่ายฝูงชน ตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ไปดู ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอ้ย ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
อ่า ไม่ทักทายคนดูหน่อยเหรอ
มาสวัสดีค่ะคุณดูเราเนี่ยต้องมาปกป้องค่ายฝูงชน
ว้ายว่าแต่ ที่เอา Speaker Woman อยู่ไหนนะ ที่เรา Speaker Woman มันอยู่ไหนนะ อย่าบอกว่าเอาไม่ได้แล้วฉันก็กลับไปโลกหนึ่งอะ
ส้มโอส้มโอส้มโอโอ ฉันร้องเพลงอะไร
อืมร้องเพลงขี้หมา
ต้องเป็น นายใช้ภาษาอังกฤษเหรอ
ฉันก็ใช่ไง
Go into the bed.
คนดู <laughs> คนดูงงกันหมดนะว่าเราทำอะไรอยู่
Let's go to bed today.
มาคนใครอยากมาไปดูเราพวกเราสองคนเล่นกดไลค์กด subscribe ไปกันครับ ครับ
ให้เนียนสิ มาระวัง โอ้
คลิปต่อไปเป็นคลิปที่เราจะเล่นนะเต้นใน
การต่อสู้ให้เราชนะ
The Forest ไม่อยู่ที่แคมป์นะ
จะฟังเลยจง
โอเคไหมโอเคไหม
การของที่เป็นของเรา ประสบอะไรไม่รู้ประสบปะอุบัติเหตุ ลงคลิปไม่ได้โอ
อืม
บาย
ช่องมินนี่
ถ้าไม่ใช่คุณก็จะบอกว่า
มาว่าแต่เจ้าของมินนี่ชื่ออะไรนะ มาเรีย
มาเรียนมาเรียนมาเรียนมามาเรียนด้วยกันนะ มาเรียนด้วยกันนะ มา ไปต่างโลก เดียวคู่เพื่อนที่นี่
ห้าสิบ บี เอ็ม จี
คุณดีด้วย คุณได้ปลดล็อกดี ที่ มังกรกระชากมา มังกรกระชากเรือ มัง มังกร ที่ตีนมังกร
อะไรนะอะไรนะ
นี่คือทายาทมังกร
อะไรคือขี้ตีนมังกร นี่คือทั้งหมดที่ฉันอัพนะ
ถึงไม่ตาย จ
นี่
อืมฉันก็น้อยมากเลยนะ
เราเราเราของเรา ก็
เรื่องกันมา
มึงเปิดการต่อสู้อัตโนมัติดีกว่านะคุณขี้เกียจเล่น หยอกเล่นหยอกเล่นทุกคน
ที่ตีนมังกร
ไม่ใช่ตีนมังกร
รู้สึกกินไม่ได้เลย
เซรั่มมูนตาเลตกส้วมตาย
โอ้ย
ที่ตีนมังกรใบยะ ไอ้ย่างไม่รู้เลยเนี่ย
ขี้ตีนเฟนดี้
กูไม่รู้ว่าทำไง
ฉันเอาขี้ตีนมังกรมาทำอาหาร
ไอ้ย่า
หายาก
พวกลือจะทำอะไร Skibidi Toilet อะ
อะไรวะที่ดี
พวกลือจะทำอะไร Skibidi Toilet อะ
ทีนี้จะทำรอย คุณพวกโม
<laughs> แต่บ้า อีเวนนี่เดี๋ยวนมนมขวดน้ำ
อย่างใดที่ฉันรู้สึกเดียวจะเลี้ยวแทบจะแตกปะฟังมังกรมันจะมี
นี่นี่
จะเข้า
ฉันได้หูฟังเล็กๆติดหูนี่นี่หูฟัง
มันคือโถส้วม คือที่ไม่มีอะไร
ฮะ หูฟังเหรอ
ให้มัน
เอ้า
กดผิด
หนึ่งสองสามเอาเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งสองสามนี่หนึ่งสองสี่
เพราะคือถ้าฟังมันไป
ภารกิจของวันนี้ก็คือ เราต้องไปโลกที่สี่ใช่ไหม
คุณจะไม่ใช่กูมันคือไม่ได้คือตะลง ตะลงอารมณ์กับเกม ที่เป็นโกงที่ตีมังกร
เป็นโปเกมอนนะ
นี่เอ็กซ์ดี้โดนที่ตีมังกร
ภารกิจของเราคือวันอันนี้เราจะไปโลกที่สี่ ตอนนี้จะแบกหน่อยดิ
ตีไปโลกเหรอโอเคแล้วอันนี้ได้แล้วออร่ามหากาพย์
ตอนนี้เธอแบกหน่อยดิ
อะไร
แต่ไม่ไหวนะ
จะได้อาเวเต ฉันจะจบขอฉันมา เธอฟังจง เธอนี่
หนึ่งสองสาม
อยู่ในอาเวเต
แต่ที่ลูซิเฟอร์มอนนี่ตาก็พูดถูกนะเพราะไอ้วอล์กอะเป็นทีวีโพเลียม
อันนี้ก็ทำงานอย่างคือทำง่าย เอส ที วี ที วี เอส ที วี ที
ที วี เอช ยู
วี จริงๆไม่อาเวไต
อ้าว กีบดีดมดมดมพ่อคุณ
ตอน ลมหายใจที่ตูดมังกร
เลย อย่าพูดลำให้ทุกคนได้ยินดิ
อ่ากลิ่นปากมังกร
เยี่ยนักกว่าเดิมอีก
คือตอนนี้
รอบนี้อะไรรอบนี้มังกรอะไร
มังกรเตะกระเด็น
ไอ้กันใหญ่เลยจะเตะพบ จะเตะพัวยังไง
เฮ้ยตบปาก
ไม่ขี้เกียจ
ตบ
มันไม่มาตบปากมันตบหน้ากูอะ มันตบหน้า
ตบตบปากเลย
เออมันตบหน้านะเมื่อกี้ ตอนนี้เธอต้องแบกขนาดนั้นเลยเธอเลย เฮ้ยเอางี้ไหม เรามายืนเฉยๆให้ไอ้พวกนี้มันช่วยไหม ไหนๆก็ชนะอยู่แล้วเนาะเนาะ
I am the weakest
<coughs>
I will world inside I am super
แค่ร้อยเพื่อนก็ชนะเฉยครับ ไร้ค่าหมดความสัมพันธ์ ฉันไม่ล้ำเส้น จริงๆจริงๆวันนี้ก็อาจจะหยาบคายหน่อยนะทุกคน วันนี้ก็หยาบคายอยู่นะทุกคนจริงไหม
ใจไม่ได้ ก็พอได้
ว่าแต่เราไปโลกต่อไปได้ยังไง ไหนนะ ต้อง เออเออ โอเคโอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยว อะไรอ่ะ <laughs> อันหลุง ถ้าเห็นเธอสู้อยู่หลังกำแพงเมื่อกี้ ฉันเห็นเธอสู้อยู่หลังกำแพงเมื่อกี้ ถึงว่าผมนอนดีกว่าทุกคนเปิดอัตโนมัติเลย มันน่าจะหยาบคายนะเพราะไอ้พวกเนี้ยมันชอบทำเสียงสุดติด มาทุกคนผมจะ อี พี นะ จะไม่มีการตัดคลิปและจะไม่มีการวิ่ง speed อะไรเลยนะทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวเนี่ย
ที่พวกนายเอากันได้ยังไง ฉันพูดผิดไปหรือเปล่า งั้นฉันขอถ่ายด้วยนะ
ทุกคนครับทุกคนครับไอหมอนี่มันเบียวครับ
ข้าเหี่ยว แล้วข้าต้องเป็นอะไร ข้าก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนข้าคือข้าเตะ ข้าพูดไปข้าตอบไป
เมื่อคนติดบั๊ก
ไม่โอ้โหเป็นระบำเป็นระบำโอ้ยที่ผีเป็นระบำโอ้ ใช่ขอเชิญคุณผู้หญิงออกมาเต้นระบำให้ผม อะไรช่วงนี้เราจะพูดถึงปีศาจวิทยุที่ลาลับลับโลกไปมาหลายปีใครคิดถึงเขาไหม ใครคิดถึงเขาไหม ติดตามได้ในรายการวันนี้ เมื่อปีศาจวิทยุที่กลับมา บูบี เจ้าเรียกหลังที่นั่งตรงรอและขาบลูกบอลแล้วลืมไม่นั่นทั้งเลยทั้งไป เจ้าสัตว์เลี้ยงสั่งนั่งต้องรอ ขาบลูกบอลแล้วลืมไม่นั่น ทั้งเลยทั้งไป สั่งนั่งต้องรอ ลูกบอลแล้วลืมไม่นั่น หนีไปไม่ได้ พบใครไม่ได้ตอนนี้อาจให้ จะทำอะไรก็ตามแต่ฉัน ใช่ใช่ ให้สิ อันนี้ เป็นต้าน
ต้นต้านจริงเหรอ
เราเป็นยังไงบ้าง
ข้ามอิ่ม
ตายละ
เดี๋ยวนะ
ตายละ Just with that toy, then I ride along boy. I'm feeling sorry, but I'm not that kind of body.
อย่าลืมบอกเข้าไปด้วยผมถ่ายคลิปอยู่
ทอยแจ็คโบ แจ็ค แจ็คบู
ถึงกับคุณอามิราถึงก็บอกว่าคำอินเลย
You are my toy, that I ride along there. I Sorry that I'm not that kind of guy.
ยังไงไอคุณอามิราเขาก็ไม่ไอเห็นเราหรอกเพราะเราอยู่โลกสามจริงไหม จริงไหมจริงไหม
Get on my toy, get a lot of
การามา
So you know downtown, I'm just get me down, I'm your back.
ทำไมต้องคิดมีด้วย
You are my toy, get a lot of longer. So you know downtown, I'm get me back.
โอ้ยเอ็ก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 โอ้ยอ่อนเอ เท ดาว
I
six seven
Seven.
เอาละฉันตอบนี่เป็น six seven เลยกันนะ Yeah, my home
I toy, I'm หากลูกบอล อย่าทิ้งมัน
อันนี้ป่ะ
ทิ้งผมไป
<laughs>
คือสิ่งงานแค่ ใจอยากเจอไปได้ ใจน้ำตา พอดังต้องดัง จะจะ ใจยังจอน รู้ยัง ให้ทุกสิ่งยอมใจ โอเค ไป เจาะใจจัง พอดังต้องดัง ไม่ยอมใจ ได้
เอาแงงง โอ้
ก็เขาลั่นละคาเด้ มีคนไปคนตี เกิดที่ใจว่าน้องเรียกพอได้ไหม บอกไปขี้ไงไปโอ้บายบาย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ร้องเพลง
ทุกทุกทุกไหนเท่าไหร่แล้วอ่ะ อ๋อ ร้อยยี่สิบเอ็ด ฉันอยู่ที่ ร้อยสามสิบเจ็ด
พอดีว่าตอนนี้พี่ไปคุยกับเอฟอยู่เขาแต่ไปเล่นเกมระดับ
เล่นแบบอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
ไม่ใส่เกมยังไม่ต้องไป
จริงเหรออามูด้าเหม็นพิมพ์อะไรมานะ
โอ้โห
Please is map is too so Please is map is too fun to visit. อ่ะ คนที่พิมพ์คนแรกคือคนที่ชื่อว่าอามิรา เราเรียกง่ายๆว่าเจ๊ไก่ ลองเรียก ชื่อคนนี้ดูสิ นี่
Yeah, can you see?
คนที่จะชวนเธอมาเล่นนะเขาชื่ออะไร คนคนที่ชวนเธอมาเล่นนะในชีวิตจริงเขาชื่ออะไร
อานี่ละ
เราเรียกง่ายๆว่าเจ๊ไก่
ไป
เจ๊ไก่ไง
เขาไม่ได้ซื้อไป
เออล่ามามีคนเรียกว่าเจ๊ไก่ขนาดเธอเรียกว่าเจ๊ไก่
เขาชื่ออามิระ มิระมิระ
<laughs> มีร่า
โอ้โห You okay? You looking rough today. Is it just bird? Oh wait, sorry.
ฉันไปลูก ฉันไปลูกต่อฉันไปลูกต่อไปได้แล้ว
And
เฮ้ย
down this glass,
ฉันไปลูกต่อไปได้แล้ว
no exception size, and this and I,
เดินออกไปอู้น้ำแข็ง
with the satisfaction, no exceptional.
ถึงว่าก็รอเขามาก่อนแล้วกันนะ ด่านเท่าไหร่แล้วอ่ะ
Sitting my toy there I don't want to go. So you must start how I'm getting down. I'm your you're my toy there I don't want to toy. So you can start how I'm getting down.
ที่นี่เมื่อเกิด
I'm your best
ความกลัวที่มีเหลืออยู่ แม้ทุกคนจะไม่ให้เห็นแต่ในชีวิตจริงโคตรมืดเลย อยากปิดเฉยๆอ่ะ เสร็จยัง สู้ๆนะคอยเคลียร์
Have you future to That you want, that you want me. Oh, run and down we go, dreaming while you go, feeling and joy.
เออ
That you can never know, 'cause I know I must be the reason why you have to be
มาเท่าไหร่ละ การที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
like.
รอบนี้
I
รอบนี้ไปโลกสี่ก่อนเธอนะ
That you out had been stolen.
ร้อยสี่เก้าโอ้โหโอ้โหเลือดเธอน้อยมากเลยนะเลือดเธอเท่าไหร่
ห้าร้อย
เอ๊ะชนะแล้ว
Finally, I could build my giant
มันเจอฉันที่โลกสี่เลย
ครับผม
เย้มาแล้ว
แค่นั้นไหม
เดี๋ยวว่าเพิ่งจะขอดูเลเวลเธอหน่อย โอเค ถึงว่าก็มาปิดที่มึงก่อนมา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 
ว่ามัน
อ่าฮะสูงไหม
ดาบโอเวอร์โหลด โอเวอร์โหลดไทย
เฮ้ยยังได้ก็ได้ดาบโอเวอร์โหลดเหมือนกันว่ะ
Tomorrow, tomorrow,
มันบอกจะจะได้ดาบใหม่ จะได้ จะได้ดาบเนี่ย แค่ระดับเรจะได้อันต่อไปจะได้ดับเร เร
จาก Oh my challenging. What is that?
ก็ถึงว่าก็จบไปแล้วนะวันนี้ คิดยังไงบ้างกับวันนี้
ลิซ่าเยอะเลยเอ้ยลิซ่ากับหัว
<laughs> วันลิซ่า โอ้ย หยุดได้แล้ว
ลูกมาทำความ วาตาชิวะคอยกวาดมัน
ถึงอย่าง
ชิวะคอยกวาดมัน อืมอืมอืม อืม มีฝูงแมลงเป็นร้อยพันฉันจะคอยกวาดมันเดี๋ยวไงนะ แปลกใจ
ลูกอมเกือบ
เรื่องมัน
ลูกอมเกือบติดคอ
เป็นโรงแรมในฝัน ที่เราจะได้แต่สลาย
เดี๋ยวเพิ่งมาปิดคลิปก่อนดิ
และนี่ก็ฉันคอยกวาดมันบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายนะทุกคน
และดูสุ่มไข่อยู่และเอ็งจุด
มามา ก็ ลาก่อนนะทุกคนโชคดี
และมีตัวฉันคอยกวาดมัน มัน วาตาชิวะคอยกวาดมัน มีใครเข้าใจไหม I could be the reason why you have given up just why and the hero of society have been stolen. Bye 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 ตรงเป้าหอ
ไป
ตั้งของที่ผู้หญิงที่ผู้โยนทิชชู่ไปตรงนั้นพอดี มันจะร้องที่ดำ ที่เรื่องนี้
ได้ไปไปเล่นนะพอนะทีดีกันไปกัน
เดี๋ยวต้องซื้อจะเดี๋ยวต้องกำลังออกกำลังกาย
ว่าจะได้เลยยัง
อืม
โอเวอร์โหลดซ้อน
รู้
อุ้ยจ้าจ้า มาได้ดีจันเดอรี่ จ้าจ้า
อืม
บันไดดีเจนเดอรี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกดีไหม
อืม
แต่แบบ
ดี
แย่นะ เป็นลูกชายแสนกากไม่ได้
แล้วยายเธอเป็นยังไง บอกถึงใครสักคนที่ไม่ใช่เธอ ฉันไม่ทำอะไร ฉันไม่ชัดเจนทำทำ เพราะอย่างนี้ดีกว่า
พ่อ
ที่จะโคลันวาตาเอ ที่จะโคลันไทยโคลัน
แต่ตอนเราจะไปเล่นไฟนะทีดีมั้ยเหรอ
ก่อนจะไปกับดีดี
อืมพอด่านนี้นะสิก็เล่นเลยใช่ไหม
อืมเกมโซน เราเรียน ninety-nine in the forest กับ อ่า
ไฟนะทีดี
เออ ninety-nine in the forest มันจะดี
จะเล่นกับคุณอามิราไหม
อืม
แต่บ้านเล่นด้วยนะ
โอเค
แต่พาอามิรามาให้บ้านเล่นล่ะ
โอเค
อีกูคิว
ลมหายใจมังกร
เอาตามตรงนะฉันลืมปิดคลิปว่ะ